Welcome back to Sexturday คำโปรย Sexturday ไม่ได้มีเจตนาจะสนับสนุนให้มี safe sex เพียงอย่างเดียว แต่อยากที่จะ normalize ให้การพูดเรื่องเซ็กส์เป็นเรื่องที่ใครๆก็พูดกันได้ เหมือนกับการที่เราคุยกันเรื่องอาหารที่ชอบ เพลงที่ใช่ ภาษาที่สนใจ เพราะฉะนั้นไม่ดราม่ากันนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อNooNornaeนะคะ ตอนนี้เป็น full time engineer แล้วก็ part time sex therapist ค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องเซ็กส์ทุกคนก็คงจะเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติใช่ไหมคะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันไม่ธรรมชาติก็ต่อเมื่อเราต้องการมันมากเกินไปจนกระทบกับคนรอบข้างค่ะ หรือว่าเมื่อไหร่ที่เรารู้ว่ามันไม่ควร แต่ว่าเราไม่สามารถหยุดมันได้เนี่ย บางทีอาจจะเรียกว่าเป็นการเสพติดค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาเล่าแบบไม่ตัดสินใครเลยค่ะ เกี่ยวกับจิตวิทยาเบื้องหลังของคนที่ติดเซ็กส์ค่ะ ว่ามันคืออะไร Sex addiction หรือว่าภาวะเสพติดเซ็กส์เนี่ย มันเป็นโรคจริงไหมหรือว่าเราแค่คิดไปเองค่ะ ก่อนอื่นเลย sex addiction หรือใช้คำว่า compulsive sexual behavior disorder หรือว่า hypersexuality เนี่ย มันคือพฤติกรรมทางเพศแบบที่ควบคุมไม่ได้ค่ะ ซึ่งเกิดจากความอยากของเราแบบที่เราไม่สามารถควบคุมมันได้นั่นแหละ ถึงเราจะรู้นะคะว่ามันผิดแต่ว่าเราก็อยากทำซ้ำๆอยู่ดี จนกระทบกับตัวเราเองชีวิตประจำวันหรือว่าคนรอบข้าง หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ แล้วอะไรที่ทำให้คนบางคนติดเซ็กส์ล่ะ ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับความหื่นอย่างเดียวแน่นอน จากงานวิจัยของนักจิตวิทยานะคะ เขาพบว่าเบื้องหลังของการติดเซ็กส์มักจะมีบาดแผลทางใจค่ะ หรือว่า emotional trauma ซ่อนอยู่ เรามาดู 3 ปัจจัยทางจิตวิทยาที่เราพบบ่อยๆกันค่ะ คนที่ติดเซ็กส์มักจะมองว่าเซ็กส์คือที่พึ่งทางอารมณ์ค่ะ บางคนใช้เซ็กส์จัดการกับความเหงา ความเศร้า แล้วก็ความเครียด เหมือนกับคนที่กินเยอะตอนเศร้า หรือว่าคนที่ช้อปปิ้งตอนอกหักค่ะ เพราะสมองส่วนหน้ามันได้รับการกระตุ้นที่รุนแรงขึ้นค่ะ และมีโดปามีน surge หรือว่าโดปามีนที่มันพุ่งขึ้นมาเหมือนกับตอนติดยา ปัจจัยต่อมาคือบางคนมีประวัติถูกล่วงละเมิดทางเพศในอดีตค่ะ บาดแผลพวกนั้นมันเลยทำให้สมองเชื่อมโยงเซ็กส์กับอารมณ์ที่ปั่นป่วน หรือว่าความรู้สึกที่เราควบคุมอะไรไม่ได้ พฤติกรรมทางเพศมันเลยเป็นวิธีรับมือกับความกลัวในวัยเด็ก และก็ความสัมพันธ์ที่ไม่มั่นคง และปัจจัยสุดท้ายของคนที่ติดเซ็กส์นะคะ ก็คือคนที่มีปัญหาเรื่อง self worth ค่ะ รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอค่ะ เลยใช้เซ็กส์เป็นเครื่องมือในการบอกคุณค่าของตัวเองค่ะ เช่น ถ้ามีคนอยากมีเซ็กส์กับเรา ก็แปลว่าเราเป็นคนน่ารัก มีคุณค่าค่ะ เขาก็เลยใช้เซ็กส์ในการเยียวยาความรู้สึกนี้ คือบางทีคนที่ติดเซ็กส์อาจจะไม่ใช่คนหื่นค่ะ แต่ว่าเป็นคนที่เจ็บค่ะ แล้วบังเอิญว่าเขาเห็นว่าเซ็กส์เนี่ยมันคือยาระงับความเจ็บปวดชั่วคราวเท่านั้นเอง คราวนี้เราลองมาดูตัวอย่างพฤติกรรมของคนที่ติดเซ็กส์กันค่ะ แล้วลองตอบในใจดูว่าเรารู้สึกว่ามัน relate หรือว่าเกี่ยวข้องกับเราสักกี่ข้อ ข้อแรกเลยก็คือรู้สึกผิดหลังจากที่มีเซ็กส์หรือว่าดูหนังโป๊ไหม ต่อมาคือคิดว่า masturbate หรือว่าช่วยตัวเองบ่อยไปหรือเปล่า จริงๆ ตัวเลขคำว่าบ่อยหรือไม่บ่อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยเนาะแต่ว่าลองตอบในใจกันดูค่ะว่ามันใช่ตัวเองไหม ข้อต่อมาคือชอบมีเซ็กส์แบบ one night stand หรือว่ามีเซ็กส์แบบที่ไม่ปลอดภัยค่ะ คือกล้าที่จะสดได้เลยหรือว่ามีอะไรกับใครแบบที่ไม่ต้องรู้จักกันก็ได้ เอาแบบว่านับแบบตอนที่ไม่เมาแล้วกันนะคะ หลายๆ คนคิดว่าตัวเองเป็นแบบนั้นบ่อยไหมหรือว่าเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ตัวอย่างพฤติกรรมต่อมาเลยคือ เคยเลี่ยงงานหรือการนัดหรือว่าคนรักไหมคะ เพื่อที่จะมีเซ็กส์หรือว่าเพื่อที่จะช่วยตัวเองค่ะ ต่อมาคือรู้สึกเหมือนว่าต้องมีเซ็กส์เพื่อแก้เหงาหรือเปล่า รู้สึกว่าเป็นคนขี้เหงา ซึ่งนี่ก็เป็นนะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนขี้เหงา แต่ว่าเวลาที่เหงาก็ไม่ได้รู้สึกว่าต้องมีเซ็กส์แต่แค่รู้สึกว่าอยากไปเดทหรือว่าไปเจอใครสักคนมากกว่า และพฤติกรรมต่อมานะคะก็คือเลิกกับใครสักคนแล้วแต่ก็วนกลับไปมีเซ็กส์กันอยู่ดี อันนี้ใครเคยเป็นบ้างคะ รู้อยู่แก่ใจนะคะว่ามันใช้ชีวิตด้วยกันไม่ได้ แต่รู้สึกว่าอยากมีเซ็กส์กับคนคนนี้ เพราะว่าเหมือนเขาตอบสนองหรือ fulfill ความรู้สึกอะไรบางอย่างของเรา ลองคิดดูค่ะว่าเราเคยผ่านเหตุการณ์เหล่านี้ไหม ถ้าใครนะคะรู้สึกว่ามันใช่เกิน 2 ข้อนะคะ นั่นแปลว่าเราอาจจะไม่ใช่คนที่ติดเซ็กส์แน่ๆค่ะ แต่ว่าเราใช้เซ็กส์ในการเป็นที่พึ่งทางใจมากกว่า ถ้าเราเป็นคนคนนั้นแล้วนะคะ ข่าวดีก็คือเราไม่จำเป็นต้องตัดขาดจากเซ็กส์ก็ได้ค่ะ แต่เราสามารถที่จะทำ Sex Detox แทนได้ Sex Detox มันคือการพักจากเซ็กส์หรือว่ากิจกรรมทางเพศต่างๆ ค่ะ เช่น porn masturbation หรือว่า casual sex ชั่วคราวค่ะ เพื่อ reset ความรู้สึก ปรับความรู้สึกความพึงพอใจ แล้วก็ทบทวนความต้องการของตัวเองจริง ๆ ค่ะ เซ็กส์ในอนาคตของเราจะได้มีความหมายลึกซึ้งแล้วก็เติมเต็มมากขึ้น ไม่ใช่แค่กิจกรรมที่เอาไว้กลบความว่างเปล่าในใจเราค่ะ และทำไมถึงควรทำ Sex Detox ข้อแรกเลยก็คือสมองของเราติดโดปามีนที่เกิดขึ้นเร็วจากการที่เรามีเซ็กส์หรือว่าการที่ดูหนังโป๊ค่ะ มันทำให้สมองหลั่งโดปามีนแบบสูงปรี๊ดแล้วก็เร็วมากค่ะ สมองมันเลยชินกับการที่เราแสดงความอยากแล้วก็โดนตอบสนองทันที เลยทำให้รู้สึกเบื่อกับอะไรง่ายๆ ค่ะ อย่างเช่นความสัมพันธ์แบบจริงจังหรือว่าการใกล้ชิดแบบธรรมดาทั่วไป ต่อมาเหตุผลข้อที่ 2 ที่เราควรทำ Sex Detox นะคะ เพราะว่ามันจะช่วยให้เรากลับมารู้สึกดีกับร่างกายแล้วก็จิตใจของเราอีกครั้งค่ะ เราอาจจะเป็นคนที่มีเซ็กส์บ่อยๆ เพราะว่าเราเบื่อเหงาเครียดหรือว่าไม่รู้จะทำอะไร หรือบางทีเราแค่ต้องการได้รับการยอมรับค่ะ ซึ่งมันไม่ใช่เพราะว่าเราอยากมีเซ็กส์จริง ๆ หรือมีเซ็กส์เพื่อได้รับการยอมรับค่ะ ซึ่งมันไม่ใช่ความต้องการที่เราอยากจะมีเซ็กส์จริงๆ Sex Detox มันจะทำให้เราแยกออกค่ะ ระหว่างความอยากในการมีเซ็กส์จริง ๆ หรือว่าความกลัวที่จะเหงาเลยต้องมีเซ็กส์ข้อ 3 คือ Sex Detox ช่วยให้เรากลับมาฟังร่างกายของเราแบบจริงจังค่ะ มันทำให้เราได้ทบทวนว่าทำไมเราถึงต้องการเซ็กส์ ลองคิดดูว่าเวลาที่เรามีเซ็กส์เนี่ย เพราะว่าเราอยากใกล้ชิดกับคนบางคน หรือว่าเราแค่กลัวถูกลืมคะ หรือว่าการที่เราดูหนังโป๊เนี่ยเป็นเพราะว่าเราเครียดหรือว่าร่างกายของเราต้องการมันจริง ๆ ข้อ 4 เลยคือ Sex Detox ช่วยทำให้พลังชีวิตกลับมาค่ะ หลายคนนะคะเขาบอกว่าหลังจากที่เขาหยุดดูหนังโป๊ไปสัก 15-30 วันเนี่ย มันทำให้เขาโฟกัสดีขึ้น อารมณ์นิ่งขึ้น มีแรงทำสิ่งที่ชอบมากขึ้น และทำให้เขากลับมารู้สึกตื่นเต้นกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เหมือนเดิม แล้ว Sex Detox เราต้องทำยังไง ข้อแรกเลยคือต้องตั้งเวลาอย่างชัดเจนค่ะ อย่างเช่น 21 วันนี้เราจะงดกิจกรรมทางเพศทั้งหมดค่ะ หรือว่าบางคนอาจจะยอมให้ตัวเองมีการ self touch บ้างนะคะ แต่ว่าจะต้องเป็นแบบที่ไม่ถึงจุดสุดยอด ข้อ 2 เลยคือให้เขียน journal หรือว่าบันทึกประจำวันค่ะ แล้วก็สังเกตตัวเองดูค่ะ ว่าตอนที่อยากมีเซ็กส์หรือว่าตอนที่อยากดูหนังโป๊เนี่ย ก่อนหน้านั้นเรารู้สึกอะไรอยู่ อย่างเช่น รู้สึกเหงา ก็เลยต้องหาหนังโป๊ดูหรือเปล่า หรือว่ารู้สึกกลัวก็เลยต้องปัดแอปเพื่อหาใครสักคนมามีเซ็กส์ด้วย หรือว่าอาจจะรู้สึกโกรธอยู่หรือเปล่าคะ ข้อ 3 เลยคือให้หากิจกรรมมาทดแทนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การฝึกหายใจ การทำงานศิลปะ หรือว่าการพาตัวเองไปอยู่กับธรรมชาติค่ะ เป้าหมายไม่ใช่แค่การห้ามทำค่ะ แต่มันคือการเปลี่ยนพลังงานใหม่ๆ ให้เข้ามาในร่างกายเราแทน และวิธีการสุดท้ายนะคะ ก็คือตัดสิ่งกระตุ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำ social detox นะคะ ก็คือการปิด Facebook หรือว่า IG นะคะ โดยเฉพาะการ unfollow เนื้อหาที่ยั่วยุให้เราเกิดอารมณ์ค่ะ หรือจะเป็นการลบแอปหาคู่ชั่วคราวนะคะ ก็อาจจะได้ผลมากขึ้น และวิธีการสุดท้ายเลยก็คือทำ screen time เป็นการตั้งเวลาเพื่อจำกัดการใช้โทรศัพท์มือถือของเราในแต่ละครั้งค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ การติดเซ็กส์มันไม่ใช่เรื่องน่าอายค่ะ แต่ว่ามันเป็นสัญญาณที่ร่างกายของเราพยายามจะสื่อว่าเราอาจจะต้องการอะไรบางอย่างที่มากกว่าเซ็กส์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความอบอุ่น การยอมรับ หรือแม้แต่การให้อภัยตัวเอง และการพักเซ็กส์มันไม่ได้แปลว่าเราต้องเลิกเป็นคนเซ็กซี่ค่ะ แต่ว่ามันเป็นการกลับมาดูแลตัวเองในแบบที่เราไม่ต้องพึ่งใคร และถ้าคลิปนี้ช่วยให้ทุกคนเห็นใจตัวเองมากขึ้นนะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะได้คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ก็ DM มาได้เลยที่ Instagram WaitOnWet.Official ค่ะ แล้วเจอกันได้ใหม่ทุกวันเสาร์เว้นเสาร์นะคะ See you every other Saturday and let's have a Saturday sex talk.